ให้กับ SkizzTV และ OPZ TV สวัสดีครับ
โอ้ยลุกหมด
ขนลุก ผมขนลุกเลย นะฮะ สวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีพี่เจมส์และพี่ภูมิครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ร่วมกิจกรรมกันแน่นอนแต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้รู้สึกไงบ้างที่ได้มาร่วมงานแห่งนี้ครับกับ Intel ได้ข่าวว่าเพิ่งร่วมงานกับ Intel ไปด้วย
จริงนานแล้ว
เร็วๆนี้
จริงๆคือพวกเราร่วมงานกับ Intel ทุกปี
ทุกปีเลย
ปีครับทุกปี
นะครับแสดงว่าปกติใช้ Intel มาตลอดอยู่แล้ว
แน่นอนอืมมันดีมากเลยใช่ไหม
สุดยอดแล้วพี่
อ่ามันดีมากเราต้องขายของ
สิ่งดีๆของ Intel ที่ชื่นชอบ
แน่นอนเลยคือมันทำให้ทุกคนได้มาเจอผมที่นี่เว้ย
โอ้
เออ
ดีมากเลย
ออกเวรหล่อซะแล้ว
เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าผมไม่ได้ออกบูธอื่นเลยยกเว้นแบรนด์นี้เท่านั้น นะฮะ
Intel เท่านั้นนะครับ
Intel เท่านั้น นะครับ
โอเค
จริงๆวันนี้เดี๋ยวมีแขกพิเศษด้วยนะ
วัน มีแขกพิเศษด้วย
ใช่ หลายๆคนจะรู้เขาในนามคนทำการ์ตูนเว้ย
อ่า งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเชิญพวกเขาขึ้นมาก่อนไหมก่อนที่ผมจะยกเวทีนี้ให้กับพวกพี่เลย
เดี๋ยวเอาคู่หูเขาก่อน
เอาคู่หูก่อน
คู่หูเขาก่อน
รู้ไหมว่าพี่พีมาพี่พีอยู่ตรงไหน นั่นน่ะอยู่ข้างน่ะนั่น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 ล้อเล่นหรอก
เออ เอาเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะ
ขอเชิญพี่ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
เรียนเชิญครับ เอาจริงๆนะไม่ใช่แค่หลอกแค่คนดูนะ
เอาไม่มา
หลอกพิธีกรตรงนี้ด้วย วู้ขอเสียงตบมือครับ
โอ้โหอย่างกับซุปเปอร์สตาร์ ใส่เสื้อหมาเดเมเชียน
นะครับ อ่ะให้ทักทายทุกๆคนก่อน
สวัสดีครับ
เอาเสียงดังเลยครับพี่พีครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
อ่า เอ๊ะมาทั้งทีมมากันแค่นี้เหรอครับ
มากันเยอะกว่านี้ฮะ
มีอีกมีเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
เดี๋ยวขออนุญาตเชิญเลยไหม
อ่ะออกมาเลยก็ได้
อ่าเดี๋ยวเชิญทีมงานของบ้านของผมด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญบอกเพื่อนทุกๆคนขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
มาเลยเดินขึ้นมา
เอ้
เอาที่เหลือขึ้นมาเลยฮะที่เหลือขึ้นมาเลย
ขึ้นมาให้หมดได้เลยนะครับ
อาสูครับ
เอาประตูขึ้นมาตามประตูไม่ต้องรอคิวแล้ว
เอามาสู่เขิน
เอาขอเสียงตบมือครับ
นานๆทีจะได้เจอหน้าเจอตัวนะครับก็จริงๆพระสุเปิดบูธอยู่ทางนู้นแต่ว่าเราเรียกมานี่เพื่อมายืนโง่ๆอย่างนี้
ครับ แล้วใครขายของวะ
เป็นอย่างนั้นไปอ่ะและแน่นอนครับว่าวันนี้เราจะมาร่วมกิจกรรมกันโดยที่จะให้พวกพี่นะครับได้มาเล่นเกม Party Animals กัน
ครับ
นะครับ โดยที่จากที่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็รู้จักพวกพี่มาแล้ว บนเวทีนี้ไม่จำเป็นต้องมีเสียงผมเลยนะครับไม่ไม่พอกันไหมฮะ
พอครับพอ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 ครับ
เอ่อพอพออยู่ฮะ
พอกันอยู่นะ งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกเวทีนี้ให้กับพวกพี่ อยากจะทำอะไรเชิญได้เต็มที่ครึ่งชั่วโมงนี้จะเป็นของคุณไปเลย
โอ้ กลับเลย
กลับเอากลับไม่ได้ทำงานก่อน
โอเค
กลับมาเล่นเกมกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับขอเสียงตบมือให้กับพวกเขาด้วย
อ่าได้ครับได้ เอ โอ้
เอ๊ะ
วนไปถึงนู่นเลยเหรอ
ว่าเราจะทำอะไรกันดีทีนี้
แล้วแต่เราต้องเข้า ประจำเครื่องนะ รู้สึกว่าเครื่องของผมจะเป็นเครื่องนี้
เราไม่คุยเลยเหรอไม่คุยกันเลยตอนนี้เหลือ
แล้วแล้วมันมาทำไม
อีกยี่สิบแปดนาทีครับยืนเฉยๆอย่างนี้แหละ
เชิญมาทำไมวะ
อ่าเรามาเล่นเกมกันก่อนนะครับก็คือ ตอนแรกจะเล่นเป็นเอ่อเป็นเกมต่อสู้แต่ว่าเอ่อเดี๋ยววันนี้มันต้องเปลี่ยนเกมให้มัน soft หน่อยนะครับเดี๋ยวบูมกับพีนั่งนู่น นะจริงๆมีไอ้บอยด้วยไอ้บอยไปส่องคอสเพลย์อยู่ปะเนี่ย
แล้วกลองที่เขาให้เราเล่น
กลับบ้านเมื่อไหร่บอกผมด้วยผมอยู่ข้างหลัง
เอาบอยอยู่นู่น อันนี้คือ จอขึ้นของผมใช่ไหมนี้ เอาพีนั่งนี่เหรอ
เล่นมือเดียวเหรอ เล่นมือเดียว